มากินข้าวนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยได้ก็ได้ ตำบักหุ่ง ผักสะเดาสด ปลาดุกร่านะคะปลาดุกร่า รอมันสดโลดมันมีหน่อยก็ได้ขี้คร้านลวกนะคะ ก็ต้องเป็นลำไล่มัน หวานเป็นลมขมเป็นยา นี่นะคะนำเสนอปลาดุกล่ามักใบโอ้ย กรอบคักหลายเนาะอยากให้ข่อยกินคักเนาะรุดหน้ารุดหลังพุ่นน่ะ มักสองมือสองคืนนะคะ <coughs> นี่เลย เบิ่งเนื้อมันสัดๆนะคะ ปลาแดกดีๆนี่แหละค่ะ อืม แซ่บ สุขใดไหนเลยจะเท่าได้กินของถูกใจ นัวนัวนงนง เตืองเตือง เลิศไหมคะ เราคิดว่ามันบ่มีเด้อค่ะดุลาดุลาจริงๆแล้วนะ ต้นกำเนิดอยู่พัทลุงนะคะอยู่ที่ทะเลน้อย เป็นของฝากและของกินที่ขึ้นชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดพัทลุงนะคะ เท่าที่แม่น้อยไปเที่ยวมานะคะ ซื้อมากินแล้วติดใจมาก ติดใจแล้วเฮ็ดจั่งใดสิได้กินบัดนี้พี่น้องมาอยู่นี่แล้วบ่ได้กินติล่ะ คิด ดัดแปลง จนได้สูตรนี้นะคะ สูตรนี่นะ แม่น้อยเฮ็ดคิดเองนะคะ แล้วก็เฮ็ดพอมันเป็นแล้วก็ เฮ็ดกินประจำเลย กะสูตรได้แล้วกับ เกลือน้ำตาลได้ กะจำนวนมือได้ เป๊ะเลยบัด หอมนงแซ่บนัว บ่ต่างจากต้นตำรับเลยล่ะ มันจะออกกลิ่นนงนง ตุ๊ตุ๊ คือปลาแดก ส่วนรสชาติ เออน้ำลิ้นของ <laughs> โรงสีข่อยเฮ็ดงานบ่ทันกันพี่น้อง คักแล้วยำลิ้นบัดนี้แซ่บบ่เนาะบัดนี้ ส่วนรสชาติสิออก นัวๆเข้มๆออกหวานปลาแรมปลาแรมหน่อยๆ แซ่บ อืม แซ่บจวดๆลงลิ้นข่อยบัดเป็นแผลแล้ว ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะ สูตรเทคนิคยังก็บอกหมดแล้วนะคะ สำหรับ แล้วก็ สำหรับผลงาน YouTube ของแม่น้อย พี่น้องเบิ่งแล้วมักถูกใจหรือนำไปแชร์เชิญตามสบายนะคะไม่ว่ากันค่ะ พี่น้องชื่นชอบ บ่ว่าเลยค่ะจัดไปโลดค่ะ เอาไปแช่ได้เลยนะคะ ข้าวฮ้อน ตำบักส้มกระเพ็ด ปลาดุกกระแซบลิ้นกระบาดบาดนี้ <laughs> กินกันไปคุยกันไปตามภาษาพี่ภาษาน้อง บ้านๆง่ายๆชิวๆอย่าเอาอะไรมากมายกับชีวิตเนาะ ดูเนื้อสิเห็นไหม มันน่ากินแค่ไหน ถ้าเฮ็ดตามสูตรมีหน่อยเป๊ะเนี่ยรับรองไม่พลาดแน่นอน นะจ๊ะ คือถือใจแฟนคลับที่มากิน ปลาดุก มากินปลาแดก กินแบบนี้สิแซ่บมากเลยค่ะปลาดุกร้าน ใช้เวลาเฮ็ดบ่นานสองวันสองคืนจบ ไว้สามมื้อสามคืนก็ได้นะคะแต่อย่าเกินหัน เกินหันมันจะเป็นแนวใหม่นะคะ เฮาอยู่เมืองนอกมันมีแดด อบเอา ถามว่า เอาปลาอื่นเฮ็ดได้บ่ จากการเฮ็ดกินของแม่ยายน้อยแล้วนะคะ ปลานิล เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้แซ่บบ่ ก็ส่ำนั่นล่ะค่ะสู้ปลาดุกบ่ได้นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ เพราะความเข้ากันและนวลเนียนของเนื้อและรสชาติต่างๆบ่ผิดบ่เพี้ยนก็คือปลาดุกนะคะ สำหรับคนบ่กินปลาดุกก็ เอาปลานิลเฮ็ดก็เฮ็ดโลดนะคะบ่เป็นหยังถ้าพี่น้องคิดว่ามันแซ่บสำหรับพี่น้องแต่แม่ยายน้อยทดสอบแล้วเรียบร้อย มันไม่โอนะจ๊ะ มันบ่โอเค หางแซ่บคักกรอบดีคัก อย่างได้ที่ เออ สะเดาสดๆ อืมกรอบคักกรอบแน่ <laughs> เจ้าว่าเขาจะเอาเขาเพิ่มบ่พี่น้องเจ้าว่า ค่อยๆเก็บรายละเอียดเป็นส่วนๆ <laughs> ก้างนะคะก้างค่ะ ค่อยๆจัดการมันทีละส่วนเห็นไหมคะ มันน่ากินมันน่ากิน แฟนคลับว่า มีคนมาเบิ่งอ่อนหมู่ส่วน หมู่ส่วนนั่นไปเบิ่งช่องอื่นว่าเขาเว้าม่วน บ่เป็นแบบนี้ว่าซั่น เพิ่นเลยว่าบ่ไปดอกสิท่าเบิ่งช่องแม่ย่าน้อย โอ้ยเนาะ แม่ก็บอกแล้วนะคะว่า มักแบบใดเอาแบบนั้น ร้อยสิบบาทถุงนี่มีเท่านี้ล่ะค่ะ มักอันไหนก็เบิ่งเอาแม่น้อยบ่ได้ว่าบ่มีบ่เคยว่าอั่น บ่ให้ไปหันเป็นเบิ่งโลดค่ะมันจะได้มีข้อเปรียบเทียบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ละคนแต่ละคลิปแต่แต่ละผู้เพิ่นเฮ็ดเนี่ย บ่คือกันดอกค่ะ เหมือนบ่คือกัน เนื้อหาสาระ ก็แตกต่างกันออกไป ผู้ใดได้ผลดี ท่านผู้ชมได้ผลดีเพราะว่าเทคนิคและความคิด แล้วก็การเฮ็ดการนำเสนอของแต่ละคนมันบ่คือกัน ท่านผู้ชมได้ผลประโยชน์กรุณาดูทั้งดูหลายๆคนโลด บ่มีปัญหาสำหรับแม่ยายน้อยน่ะ บ่เคยว่าเบิ่งข่อยแล้วห้ามเปลี่ยนใจไปเบิ่งผู้อื่นเด้อหรือว่า สิไปว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ห้ามคนนั้นคนนี้บ่มีห้ามเด้อค่ะมีแต่บอกเด้อค่ะ บ่ได้ว่าเลย ไปโลด ยังอยากให้เบิ่งให้เบิ่งหลายๆจะได้ความรู้จากช่องนั้นแน่ช่องนี้แน่พอเขาแนะนำแต่ละคนเขาแนะนำเทคนิคบ่คือกันดอกค่ะในการนำเสนอของแต่ละช่องนะคะ คนที่ผลไปได้คนที่ได้คือท่านผู้ชมนะแม่น้อยแฮ่งดีใจนำแฮ่งอันไปเบิ่งหลายๆจั่งซี้แฮ่งดีเด้ จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น บ่เคยอิจฉาดอกค่ะว่า คนนี้ได้ยอดเท่านั้นคนนั้นได้ยอดเท่านี้ สมมาพาได้จั่งได้สมมาพาบ่ได้มันก็บ่ได้สมมาเพิ่นมักเพิ่นจั่งมัก สมมาเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่เบิ่งแม่นบ่ ขนาดเฮ็ดข้าวอันเดียวกัน เมนูเดียวกันยังเฮ็ดบ่คือกันเลย แม่น้อยบ่ว่าจักเม็ด เอาม่วนเอาสบายเอาสไตล์ของแม่น้อยนะคะ ได้เพิ่นมักแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆดิบๆแบบแม่น้อยก็มา ผู้ใดเพิ่นมักแบบโลกสวยเว้าม่วนเพิ่นก็ไปหั่นตั่ว เนาะไปหยังมากมายกับชีวิต เฮ็ดไปตามประสาเราสไตล์เราเรามีความสุขเราก็เฮ็ดไปค่ะ บ่มีห้าม ลูกเพจผู้ใดอยากเฮ็ด YouTube เฮ็ดเลยค่ะแม่น้อยบอกเลย อยากรู้ว่าเฮ็ดแบบใดถามเลย รู้เท่าใดก็ให้เท่านั้นล่ะค่ะสมอง นะคะ เฮ็ด YouTube บ่ยาก แต่เฮ็ดแต่มันยากหม้อง เฮ็ดจั่งใดคนสิเบิ่ง เอ้า แซ่บคักแซ่บแน่ต่อสองจานพุ่นเด้อ หมด หมดแน่นอน หมดแล้วเอาถุงไปทิ้งแล้วพร้อมตอนแรกว่าซื้อขยักไว้จะกินมื้ออื่น ผักสะเดา ขยักบ่อยู่แล้วค่ะ กินบ่แล้วอีกคือเก่าค่ะแต่เว้า แม่ก็สิกินต่อให้หมดนะคะนี่ ก็สิปิดกล้องไปก่อนนะคะเดี๋ยวเวลามันเกินมันจะรับอัพยากเนาะ เหลือแค่นี้ กับแค่นี้ ปลาตัวนี้ไม่เหลือแต่ตัวนี้เหลือแน่นอน นะส่งท้ายกันได้คำสุดท้าย เรื่องรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ